คุณผู้ชมค่ะเราก็กินอาหารอินเดียมาหลายอาทิตย์แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าอยากกินอะไรแซ่บๆบ้าง
เอางี้ดีไหมคะ ถ้าสมมติว่านิวอยากกินอะไรแซ่บๆ คุณผู้ชมก็บอกว่าอยากกินอะไรแซ่บๆเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้รับรองจัดให้เลยเมนูแซ่บมากแล้วก็ยอดนิยมของคนไทยเลยค่ะ นั่นก็คือประเภทยำนั่นเอง
ยำอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำยำที่ไม่ใช่ยำธรรมดานะคะ
ค่ะ
มันมีการนำวัตถุดิบชนิดหนึ่งมาที่ทำให้มีความพิเศษ
อืม
โดดเด่น แล้วก็มีประโยชน์กับสุขภาพด้วยนะคะนั่นก็คือ
นั่นก็คือ
ยำทูน่าฟูนั่นเองค่ะ
เราจะมาทำในส่วนของน้ำยำกันก่อนค่ะคุณผู้ชม
เริ่มต้นกันตรงนั้นก่อนเลยพริกนะคะ
ใช่ค่ะ
คือเคยได้ยินว่าถ้าอยากได้แบบแซ่บๆเลยคือต้องตำให้ละเอียดเลยใช่ไหมเผ็ดนิดๆพอได้รสก็คือแค่บุบให้แหลกนะคะ
ใช่ ค่ะ ส่วนสำคัญของเมนูนี้
ทูน่า ค่ะอันนี้เราใช้เป็นทูน่าในน้ำมันถั่วเหลือง
ค่ะเพราะเอาไปทอด
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยทูน่ามันมีทั้งในน้ำแร่เนาะกับในน้ำมันถ้าน้ำแร่เนี่ยพอเราเอาไปทอดปุ๊บเนี่ย
อืม ค่ะ มันจะกระเด็น <chuckles>
น้ำมันจะกระเด็นตึ๊ดๆๆๆอันนี้เป็นเทคนิคนะคะใครที่ชอบทานปลาทูน่าถ้าจะทอดใช้ในน้ำมันค่ะแล้วน้ำมันจะไม่กระเด็นเนาะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆหลายๆคนนะถ้าเกิดสมมติว่าแบบไม่รู้จะหาเมนูอะไรที่แบบทานในวันนี้บางทีเบื่อๆเนาะ นึกถึงทูน่าก่อนเลยนะคะ
คือเราชอบเพราะว่าหนึ่งคือเป็นคนขี้เกียจค่ะบางทีไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยอาทิตย์หนึ่งไปครั้งหนึ่งบางทีเดือนหนึ่งไป2ครั้งอย่างเงี้ย
อือฮึ
ตุนไว้ก่อนเลยถ้าเป็นพวกแบบเนื้อปลาเนื้อไก่ทั่วไปเนี่ยคือมันมีวันหมดอายุมันเสียได้แต่ทูน่าเนี่ยประทับใจอย่างแรกเลยคือไม่เสียแน่นอนเก็บไว้แน่นอนแล้วก็ไม่แพงด้วย
ค่ะ อา เก็บไว้ได้ ใช่ค่ะ
ประโยชน์ก็เยอะทำอาหารก็ง่ายก็เลยแบบติดใจพยายามจะใส่เมนูที่เป็นทูน่าลงไปในอาหารเยอะๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทูน่าฟูของเราตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าในครัวตอนนี้
เสร็จแล้ว หอม
หอมฉุยมากเลยต่อมาน้ำยำยังไงต่อคะ
เราเตรียมน้ำยำเบื้องต้นเอาไว้แล้วใช่ไหมคะต่อไปเราก็จะมาใส่ในส่วนของผักที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ รสชาติที่มันจัดจ้านมากอย่างที่นิวบอกค่ะ
ค่ะ
มีเปรี้ยวมีเผ็ดมีหวานมีเค็มแล้วเวลาทานเข้าไปเนี่ยคือมันมีหลายอย่างมากมีทั้ง
ใช่
ความกรอบของทูน่าฟูที่กัดแล้ว
อื
มันกรอบกว่าปลาดุกฟูอีกนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยแล้วมันจะกรอบแบบกรุบเลย
ม ถูกค่ะ
มีมะม่วงด้วยนะคะมีหอมแดงมะม่วงหิมพานต์ก็กรอบกรุบกับคนละแบบกันรวมๆกันแล้วทำให้แบบเวลาทานแล้วมันมีแบบอะไรแบบหลากหลายอย่างมากเลยอยู่ในนั้นอย่างเงี้ยค่ะคือทานแล้วสดชื่นมาก
อืมมีมะม่วงหิมพานต์ ใช่ค่ะ ถือว่าเมนูนี้ผ่านค่ะและอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นเมนูที่มีประโยชน์ด้วยเพราะป่ลาทูน่ามีประโยชน์มากๆค่ะคุณผู้ชมถ้าไม่ทำทานเนี่ยเสียดายแย่เลยนะคะ
ใช ใช่เราก็จะไม่ได้ประโยชน์จากโปรตีนคุณภาพดีนะคะจากโอเมก้า3ด้วยเพราะว่าปลาชนิดอื่นเนี่ยอาจจะมีโปรตีนนิดโปรตีนหน่อยนะคะแต่ทูน่าเนี่ยโปรตีนสูงมากแล้วก็มีโอเมก้า3ที่เขาบอกว่าป้องกันโรคหัวใจโรคสมองเสื่อมก็ได้นะคะโรคความดันด้วยเพราะฉะนั้นเมนูนี้เนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม ถูกค่ะ อือฮึ ถูกค่ะแล้วก็ลองไปทำดูนะคะรับรองอร่อยสุขภาพดีแน่นอนค่ะ